โอเคครับผมครับ วันนี้อยู่กับผมในเกมนะคะ วันนี้เราอยู่ในโปรเจกต์ <coughs> อยู่ในโปรเจกต์เอาชีวิตรอดซีซั่นสองกันอีกแล้ว เราก็ได้แต่งเติมบ้านนิดหน่อยนะ ก็คือทำอย่างนี้เป็นสองกล่องนะ แล้ว part นี้เราจะมาลงเหมือง แต่ก่อนลงเหมืองเราเราจะมาดู อันนี้ก่อน ไปดูอู้ข้าวบุกข้าวโตแล้วครับข้าวโตแล้วเดี๋ยวไป เก็บเด็ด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 ข้าวก่อน เก็บเด็ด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 ข้าวก่อน เก็บเด็ดเออ โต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 เก็บเด็ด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 ปุ๊บปุ๊บโป๊ะโป๊ะอะไร ดีมากดีมากโอเคเก็บเก็บ เก็บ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 โป๊ะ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 โอเค อืม โป๊ะโป๊ะโป๊ะเราที่เราทำงี้เพราะว่าเราจะเอาไปกินที่ถ้ำนะเพื่อหิวเนาะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะเอามาให้หมด โป๊ะ โป๊ะ มันโตกันไวมากเลยอะจริงๆโตโคตรไวเลย โตไวกว่าไร่ เอ็ม บี ซี จริงๆนะมันโตไวกว่าไร่ เอ็ม บี ซี อีก ปลูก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  ปลูก ปลูก โป๊ะโป๊ะโป๊ะ โอเค ปลูกโป๊ะโป๊ะโป๊ะปลูกปลูก ปลูกเข้าไปปลูกเข้าไป อ๊บหมด เดี๋ยวเราทำกล่องไว้ตรงนี้ด้วยดีกว่า สร้างโต๊ะคราฟก่อนครับสร้างโต๊ะคราฟก่อน แล้วก็ตุ๊บออกมาเลย อยู่ที่ไหนก็ต้องการโต๊ะคราฟนะฮะ เอากล่องมาหน่อย สองกล่องที่เหลือเก็บมา เอาโป๊ะ เอามาวางไว้ตรงไหนดี ขุดตรงนี้ออกหน่อย ตรงนี้โอเค วางซีดเอาไว้ เดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันเลยดีกว่าเดี๋ยวขอไปเตรียมอุปกรณ์ลงเหมืองก่อนแล้วมาเจอกันโอเคครับตอนนี้เราก็ได้ที่ขุดเหล็กมาแล้วเราก็ใช้เหล็กคราฟไปแล้วก็คราฟหมวกนะ เดี๋ยวหินหายไปไหนหมดอ่ะ หิน เออไปเราเอาไปครับเตาเผาหมดแล้วนี่หว่า เดี๋ยวขอไปขุดหินก่อนนะ โอ้ครับไม่ต้องสงสัยทำไมเรามีเหล็กแปดก้อนนะ เราขออนุญาตจริงๆนะเราต้องเสกเหล็กมาอีกแปดก้อนนะเพื่อ ที่ขุดเราไม่พอนะ เห็นใจกันด้วยได้ไหมอ่ะนะนะ ก็ต้องขอเสกเหล็ก มาหน่อยนะ เอามาทำที่ขุดด้วยแหละ โอเค หนึ่งสอง หนึ่งอันสองอันสามอันสี่อัน โอเค แปดก้อนเราจะเอามาทำเป็น กางเกงนะ โอเค เอาไว้ป้องกันตัวนะฮะ โอเคปะ หมดแล้วนี่หว่านอนแป๊บ นอนสิไม่ใช่เปิดอันนี้โอ้จอจอนอนสิครับพี่ก้าว กว่าจะนอนได้ โอเคเราตื่นเช้ามาแล้วเราก็ต้องคาบขนมปังตามธรรมเนียม หนึ่งก้อนโจ๊ะ เก้าก้อนเป็นสิบโป๊ะ สิบหกโป๊ะ สิบเก้า แต่เราเผาเนื้อไปอีกกว่า เอ้ยทำไมเรามาอยู่โต๊ะคราฟแบบนี้ โป๊ะ โอเคเดี๋ยวเรารอเนื้อสุกเรามาเจอ โอเคเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วที่เราต้องรอ ตอนนี้เราต้องการทอดมากเลย เราไม่มีโคเลยอ่ะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตนะ ขอใส่โคมหกสิบสี่อันแล้วกันนะฮะ เพราะว่าการลงเหมืองเนี่ยต้องใช้โคโอ้ย จะเลยแล้วไงโอ้ยไปกดอีกแล้ว โอ้ย นะต้องขออนุญาตเสกโคมานะ ขออนุญาตนะครับเสกโคมาประมาณหกสิบสี่ กับอีกหกสิบสี่นะขอร้องแล้วก็ สติ๊กมาหกสิบสี่ โอเค แล้วก็เราจะไปลงเหมืองกันเลย มาดูกันเลย โอเคเดี๋ยวเรามาขุดเหมืองตรงไหนดี ไปขุดเหมืองฝั่งนู้นดีกว่า ไม่เอาอะ แถวนี้ว่ะ แถวหน้าแถวหลังบ้านเราดีกว่า เราอยากเจอนี่ไงถ้ำเฮ้ยจะถ้ำจะถ้ำ กำลังจะพูดเราอยากเจอถ้ำก็เจอจริงด้วย เดี๋ยวครับ ถอดมาก่อน โอเคปะปะปะ เออเจอทางคนผ่านแล้วเราจะเสี่ยงมาเพื่ออะไรเจอแล้วแต่ช่างมันเถอะครับ ปักท็อตตุบว่าแล้ว นี่เจอเหล็กแล้วโอเค โอ้เจอเหล็กแล้ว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  โอเค แต่อันนี้เป็นถ้ำเล็กอะถ้ามีถ้ำใหญ่กว่านี้ อย่าแหลกดิก้าว อันนี้มันดิน ขุดชาโคไปด้วยก็ได้เอาไปขุดไป ขุด ขุดชาโคไปด้วย โถทอดหมดกลางทางนั่นเอง ตาเดียวมันอยู่ในสายตาเดียว โอ้ my god ไม่เน็ตเตอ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  เตอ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 โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นบล็อกล่องหนไว้ถ้าเราปักท็อตไปนี่มันคือ เลตุเปะแน่นอนเลย เอาโป๊ะ เอาโป๊ะ โอเค เดี๋ยวขึ้นขึ้นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ขอทุบทุบท็อตกลับด้วยกันนะ โป๊ะ โป๊ะ ปะปะปะ อืมแถวนี้จะมีถ้ำอีกไหมอ่ะ อุ้ยก้าวเดี๋ยวหลงนะก้าวปักท็อตไว้ดีกว่าปักท็อตไว้แถวๆนี้โอเคปักไว้ เผื่อเดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลงปักไว้ปักไว้ นี่ไงถ้ำ ใช่ปะใช่ปะ ไม่ใช่อ่ะ ปักไว้ปักไว้ อืมไม่ใช่ถ้ำนี่นั่นไงใช่ปะ โอ้ยแถวนี้มีถ้ำเยอะมากเลยอ่ะดูดิ ปักท็อตไว้หน่อยนะ ถ้ำมาถ้ำอีกแล้ว โอ้ ถ้ำใหญ่ปะเนี่ยโอ้โหน่าจะใหญ่อยู่นะ โอ้เหล็กแล้วเหล็กเหล็ก แป๊บนึงครับแป๊บนึง โอเคมาต่อกัน คนคนเดียวมันอยู่ในสายตาเดียวพูดร้องเพลงไงก้าวนะ ก็อย่าไป เฮ้ยอย่าอยู่นะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นอันนั้นนะไอ้ไม่ใช่นะ โอ้เดี๋ยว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 เอาเหล็ก แถวนี้ก็อุดมสมบูรณ์เลยนะมีเหล็กเยอะดิ แต่ถ้ามีเพชรด้วยจะเป็นอะไรที่ฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวมากเลยอะ ตัวคนเดียวมันอยู่ในสายเอ้ยอะไรอะ <laughs> จะใหญ่ไปไหนเนี่ย ตอนแรกเราก็คิดว่าจะมีแบบเป็นเล็กๆเฉยๆ โหโคตรใหญ่เลยทำเนี่ย โอเคปะ โอ้ข้างบนยังมีอีก เนี่ยดีนะเราตาดีอะ <laughs> ปิดน้ำปิดน้ำ แปะแปะไป แปะไป แปะแปะแปะ น้ำมันยังมีอีกเหรอเนี่ย ปิดปิด เดี๋ยวทำไมมันเป็นน้ำอ่ะ เดี๋ยวมันเหมือนแบบเป็นน้ำตลอดเลยป่ะเนี่ย นี่ไงนี่ไงน้ำ โอ้โห เจอละ มาลงเหมืองครั้งแรกเจอแล้วเนี่ย เจอไอ้นี้แล้วเนี่ยแต่กลัวหลงมากเลยเนี่ย งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยละกันฮะโอเคครับบายครับครับ แล้วขอฝั่งตัวอยู่นี้ก่อนกันแต่ part หน้า เดี๋ยวมาเจอกันว่าเราจะเดี๋ยวเราจะไป ลง เหมืองเหมืองร้าง เอ็น พี ซี กัน